สวัสดีครับ Ooddy Beauty เชียงใหม่ครับผมวันนี้จะมาแนะนำตัวผลิตภัณฑ์ที่บำรุงผมแห้งเสียนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าตัวนี้เป็นน้องใหม่มาแล้วก็ดีมากๆเลยนะครับ สามารถใช้ในร้านซาลอนได้นะครับ แล้วก็สามารถแนะนำให้ลูกค้าไปใช้ใน ที่บ้านนะครับบำรุงผมต่อที่บ้านนะครับ ก็จะเป็นนี่ฮะ ตัวมาร์คคอลลาเจนแบบกระปุกนะครับ ตัวนี้กับตัว บี สาม ต่างกันนะครับ ตัว บี สาม จะเหมาะสำหรับใช้ในร้านซาลอนนะครับ แล้วก็ผสมตัว ในน้ำยายืดน้ำยาดัดได้นะครับ แต่ตัวเนี้ยจะเป็นตัว มาร์คคอลลาเจนแบบเข้มข้นนะครับ ซึ่งเขาจะมีครีม ที่เหนียวนะครับนี่ แต่นุ่มนะครับละมุนนะครับ แล้วก็เป็นเนื้อครีมที่ละเอียดนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าหอมหอมจริงๆนะครับ ใครที่ใช้แล้วติดใจแน่นอนครับ ตัวนี้นะฮะเหมาะสำหรับบำรุงผมแล้วก็ จุดเด่นของเขาคือบำรุงผมที่แห้งเสียนะครับ บำรุงที่ผมที่แห้งเสีย รวมไปถึงผมที่ทำสีนะครับทำสีผมดัดผมยืดทำได้หมดเลย ปิดงานทำสีนะครับ หรือจะทำเกี่ยวกับพวกสปา นะครับบำรุงผมนะครับ พวกนาโนมิกอะไรได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ สารพัดจริงๆนะครับ แนะนำให้เป็นการบำรุงและปิดงานนะครับ ตัวนี้นะฮะตัวนี้นะครับวิธีใช้ไม่ยากครับตัวนี้สระด้วยแชมพูนะครับ ถ้าเกิดมีแชมพู KreAteme นะครับ ถ้ามีแชมพู KreAteme นะครับ ก็ เยี่ยมเลยนะครับสระด้วยแชมพูเสร็จปุ๊บล้างออกนะครับ แล้วก็ใช้ตัวมาร์คคอลลาเจนนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ใส่ปลายผมที่แห้งเสียนะครับ หรือว่าจุดที่เราจะบำรุงนะครับ นวดผมนะครับ นวด ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะครับ นวดไว้ แต่ถ้ามีเวลามากกว่านั้น บำรุงทิ้งไว้ หมักทิ้งไว้ได้นะครับ ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ช่วง ยี่สิบ นาทีเราก็จะจะนวดหรือว่าถ้าเกิดว่าเราทำในร้านนะครับ ร้านซาลอนที่เอานำไปใช้นะครับ ก็ จะใช้ตัวสปานาโนมิกพ่นหรือว่าจะเป็นการนวด เพื่อผ่อนคลายได้นะครับ แต่ถ้าเกิดบำรุงเองที่บ้านนะครับ แนะนำใส่หมวกคลุมอาบน้ำนะครับคลุมไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ตัวเนี้ยเขาจะทำงานของเขาแล้วก็เป็นการ ปิดเกล็ดผมได้ดีด้วยนะครับ ตัวนี้นะฮะบำรุงได้ดีนะครับ จะบำรุงทุกวันหรือว่า สามวันครั้งก็ได้แล้วแต่นะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็น คอลลาเจนแบบเข้มข้น ซึ่งตัวเนี้ยไปฟื้นฟูบำรุงผมที่แห้งเสียที่ไม่มีน้ำหนักนะครับ ซึ่งเวลาลงลงเส้นผมนวดไปแล้วเนี่ย เราจะรู้สึกได้เลยว่าเขาลื่นแล้วก็นุ่มนะครับ แล้วก็ ผมฉ่ำมากนะครับ ตัวนี้ ลองดูนะครับ ถ้ายังไม่ลองลองนะครับ ตัวนี้ปริมาณ ห้าร้อยมิลลิลิตร นะครับ ราคา หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้ หกร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้าเป็นช่างผมนะครับ เรามีเลทให้นะครับ ก็ติดต่อมานะครับ Ooddy Beauty เชียงใหม่ครับ